กราบสวัสดีลูกค้าทุกท่าน วันนี้ทางเรามีงานเลสหลวงพ่อรวยมานำเสนออีกเช่นเคย งานตัวนี้คือรุ่นไตรมาสปี 59 เนื้อเงินผสมขนาด 8 บาท งานมาเหมือนแท้ทุกจุด ตอกโค้ดมาตามตัวจริงทุกอย่าง งานแต่งเก่ามาเรียบร้อย สายทุกข้อเชื่อมมาเป็นอย่างดี ความยาวตลอดทั้งเส้นรวมตะขอ 20 เซนติเมตร แต่ถ้าสายยาวไปลูกค้าสามารถใช้เลื่อยตัดได้เลย เนื้อในขาวล้วนทั้งหมด ไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นทองเหลืองชุบเงินเหมือนเจ้าอื่น และงานตัวนี้เป็นงานเกรดที่ดีที่สุดในตอนนี้แล้ว ไม่มีงานตัวไหนหรือที่ไหนเกรดดีมากไปกว่านี้แล้วครับ หรือลูกค้าจะเอาแบบพร้อมกรอบซุ้มทางร้านเราก็มีขาย ส่วนกรอบซุ้มนี้จะเป็นเนื้อทองเหลือง แล้วเคลือบไมคอนอีกทีเพื่อกันไม่ให้ดำ ถ้าไมคอนเริ่มซีดหรือลอกออก ลูกค้าต้องคอยหมั่นล้างและขัด เพราะเนื้อทองเหลืองจะหมองและดำเร็วครับ และทางร้านก็มีกล่องตลับแถมให้อีกเช่นเคย ส่วนกล่องตลับนี้จะเป็นรุ่นไตรมาสปี 59 กรรมการโดยตรงครับ